เป็นอาหารของแบคทีเรีย
ครับ
เคยเคยฟังไหมที่เขาโฆษณาขายเราอยู่นะโปรไบโอติกกับปรีไบโอติกอ่ะ
ครับ
ไอโปรไบโอติกก็คือตัวเชื้อโรคไม่ใช่เจอจุลินทรีย์ พวกแลคโตบาซิลลัสนะ พวกเนี้ยมันจะกินกากใยพวกเนี้ยครับ กุ้ยช่ายอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ แต่แต่ว่าผมทานผักกาดขาวผักคะน้าผักอะไรผักอย่างอื่น
ผัก ผักกาดขาวนี่ย่อยหมดไม่เหลือ
ไม่เป็นไม่เหลือเลยผักกาดขาวผักผักคะน้ากะหล่ำปลีอะไรพวกเนี้ยนะ
เออ อ่า พวกนี้ย่อยหมด
ถั่วย่อยหมด
พวกกุยช่ายไม่ย่อยครับมันเป็นกากใยแต่ทำไมเราจะกิน
มันเหลือเหลือแต่
กินเพื่อให้มันเป็นอาหารแบคทีเรีย
ผักกาดหอมกับกับผักชีเนี่ยถ่ายออกมาเป็นเป็นแบบเหมือนกับอย่าง
เออ ไม่
อยู่บนโต๊ะเลย
อ้าวพรุ่งนี้กินสิบต้นแล้วเคี้ยวสามสิบครั้งให้ผมดูสิ
อ่าฮะ
อ่าแล้ว มันก็ออกมาแต่ว่ามันจะเป็นป่นเลยแต่ไม่เป็นใบผักชีให้เราเห็นละ
เหรอ
และไอ้ตรงเนี้ย พอมันอยู่ในลำไส้ใหญ่เมื่อไหร่แบคทีเรียจะกินมันเป็นอาหาร พอกินมันเป็นอาหารนะ
ฮะ
มันถ่ายออกมาเป็นวิตามิน B complex บี สิบสอง วิตามิน เค เลย เห็นไหมอันนี้ร่างกายเราย่อยไม่ได้ต้องให้แบคทีเรียมันย่อย
อ๋อเหรอฮะ
เออแล้วพอแบคทีเรียมันอยู่ดีๆในลำไส้ใหญ่แล้วนะแบคทีเรียตัวร้าย
ผมถาม ครับ
ที่ทำให้ เอ่อเอาพูดตรงๆก็คือทำให้ ถ่ายเหม็นผิดปกติผายลมก็เหม็นเนี่ยมันจะไม่เหม็น
ครับ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้จะโดนพวกแบคทีเรียตัวดีทำลายหมดไง
อ่า เหรอ
ตกลง
เนี่ยผมก็ยังฝังใจอยู่ตลอดเวลาเพราะผม ถามเภสัชและเภสัชเขาบอกผมต้องหาเอนไซม์ช่วยย่อยผักตัวนี้
โอ้โห
พอดีเมื่อกี้อาจารย์บอกว่า ให้เอนไซม์ย่อยไขมัน
พอดีท่านพูดว่าเป็นเภสัชผมอายเลยเนี่ย
อ่ะจริงๆครับจริงๆเป็นร้านขายยาอยู่ตรงเทเวศเภสัช
แล้วลองลองไปดูที่เขาใส่ปริญญาของมหาวิทยาลัยไหนอ่ะเถื่อเป็นอันเดียวกับผมผมจะได้ไปหา
อ่าเภสัชจุฬาจุฬาร้านขายยาครับ
ฮะ
ร้านขายยาจริงๆตัวเขาเป็นเภสัช
แล้วก็หาก็ไม่แน่แล้วก็ดูปริญญาเขาสิเขา จากมหาวิทยาลัยไหนวะ
มหาลัยจุฬาครับจากจุฬา
<laughs> โอ้จากจุฬาเวรกรรม
อ่า
นะ
แต่เขาเป็นคนบอกเลยจริง
เดี๋ยวผมไปบอกอาจารย์ผมว่าว่าสอนอะไรผิดไปหรือเปล่าลูกศิษย์ไปบอกว่ามี มีเอนไซม์ย่อยผักเนี่ยฮะ
ๆครับ
<laughs> ไม่มี
<laughs> แต่เขาบอกผมมาจริงๆแต่ก็ เหรอ
โอ้เป็นผู้ช่วยเภสัชมั้ง
ไม่ไม่ตัวเภสัชเองเลย
เวน
เดี๋ยวผมยังนึกชื่อเขาไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> จะจะบอกชื่อจะบอกชื่อเดี๋ยวผมขี้เกียจตามไปไอ้น้องเอ้ย
รอเหรอ ครับ
เออ
<laughs> เนี่ยผมถึงถึงกังขาอยู่รีบโทรมาหาอาจารย์นะ ว่าอาจารย์ให้ให้ให้ เอนไซม์ที่ช่วยย่อยไขมันที่บอกเขาตัดถุงน้ำดีอ่ะ
เอนไซม์อย่างนี้อย่างนี้เขาเขา เข้าไปตัดถุงน้ำดีออก
ฮะฮะฮะที่บอกเลย
ตกลงน้ำดีมันหายไปใช่ไหม
ครับครับ
ไอ้น้ำดีตัวเนี้ย
น้ำดีไม่ได้พักที่ท่อที่อาจารย์อธิบายอ่ะ
ตัวน้ำดีไม่ ตัวน้ำดีไม่ใช่ไม่ใช่เอนไซม์นะตัวน้ำดีเขาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียก emulsifying agent เป็นตัวไปลดความตึงผิวของหยดน้ำมัน
ครับ
ทำให้หยดน้ำมันมันเล็กลงเล็กลงจนสามารถดูดซึมเข้า
ครับ
ผ่านทางท่อน้ำเหลืองได้แต่ทีเนี้ย
ครับ
เจ้า เจ้า น้ำดีเนี่ยมันออกมาเพื่อจะทำให้ภาวะของ ลำไส้เล็กส่วนต้นน่ะ ด่าง
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าผ่านจากกระเพาะมาเป็นกรด
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำดีไปมันจะ มันไม่มันไม่เป็นด่างน้ำย่อยจากตับอ่อนมามันทำงานไม่ได้
ครับ
เออ ก็เจ้าเอนไซม์เนี่ยมันจะมาเลยสมัยก่อนนะ
ครับ
มันใส่น้ำมันใส่ดีวัวมาด้วยซ้ำแต่รุ่นหลังนี่มันไม่เอาแล้วมันเอาออก
ครับ
เออก็จะมีเอนไซม์ย่อยเนื้อเอนไซม์ย่อยแป้งนะ แล้วก็เอนไซม์ย่อยไขมันนะก็มาเอาชื่อโกโก้ใช่ไหมโป เปปซินอ่าโปรตีเอสย่อยโปรตีนนะไหมไลเปสย่อยไขมันไลปิดนะไหมอะมิเลสย่อยแป้งผมยังไม่เห็นมีย่อย
ครับ ย่อยผักอ๋อไม่มีอาจารย์ก็แล้วตกลงผมแก้ไขโดยวิธี
<laughs>
เคี้ยวสามสิบครั้งแบบที่อาจารย์ว่า
เคี้ยวสามสิบครั้งแล้วก็มันก็ไม่น่าเกลียดอะไรก็ช่างมันเถอะเพราะว่าไอ้พวกเนี้ย
ครับไม่ไม่ ครับ
คนจีนนี่ฉลาดมากนะพอพอนานๆทีนะ ก็เริ่มมาละ เทศกาลขนมกุ้ยช่ายไอ้กุ้ยช่ายเนี่ยกินไปเถอะถ้าไม่เคี้ยวละ
ฮะ
ไม่เคี้ยวมันก็มาลอยให้ดูทั้งทั้งใบนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ
เออ
ครับ ครับ
<laughs> แต่แต่ทานมั่งดีนะเพราะว่าจะไปให้อาหารแบคทีเรียตัวดีของเราอะ
ครับ อ๋อครับ
นะ
ครับครับเนี่ยผมจะได้อ่าได้เข้าใจที่ถูกต้อง
เอา เออ
ไม่งั้นผมก็ยังทานที่ไร ถ่ายออกมาลอยทุกที
ก็ต้องรอทุกทีแต่ถ้าเคี้ยว
แต่แต่มันมีสองตัวที่ลอยแต่ตัวอื่นไม่เป็นอาจารย์นะ
ตัวตัวอื่นย่อยหมดครับ
เหรอเหรอเหรออ๋ออย่างนี้ก็ไม่เป็นปกติไม่ผิดปกตินะอาจารย์
เออ ถ้าถ้ามันย่อยสิผิดปกติ
อ๋อครับ
ทำไมรู้ไหม ถ้ามันย่อยผิดปกติเพราะว่า มันจะมีสัตว์ที่กินหญ้านะ
ฮะ
พวกสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยย่อยหมด แล้วมันไม่ใช่มันย่อยด้วยนะมันเป็นแบคทีเรียนะ
ครับ
ไม่เวลามันเคี้ยวไอสัตว์เคี้ยวเอื้องมันเคี้ยวไปนะ แล้วเสร็จแล้วแบคทีเรียมาย่อยย่อยย่อยมันยังไม่หมดมันคายออกมาคืนมันเคี้ยวใหม่เห็นไหม
ฮะฮะ
มันเคี้ยวใหม่แล้วก็กลืนไปใหม่
ครับ
เออ มันมันถึงอย่างนี้ไง
ครับฮะ
อืม
ขอบคุณมากอาจารย์ครับ
ตกลง เข้าใจนะครับ
เข้าใจครับสวัสดีครับครับ
<laughs> สวัสดีครับ แหมพูดซะโอ้โหบอกมหาวิทยาลัยด้วยเวรกรรม แต่ว่านะมันก็จะมีบางรุ่นบางราวที่มันจำผิดจำพลาด นะครับ ก็ไม่ไม่ว่ากันนะไม่ไม่ไม่ได้เสียหายมากมาย ถ้าถ้าเสียหายมากมายก็ต้องคุยกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีสอบใบประกอบโรคศิลป์ สมัยสมัยผมไม่มี รับปริญญาปุ๊บเป็นเภสัชปั๊บเลย เป็นเภสัชปั๊บแปลว่าอะไรเภสัชลงทะเบียนมีใบประกอบโรคศิลป์น่ะ สมัยโน้นนะนะ สมัยนี้ต้องไปสอบใบประกอบโรคศิลปะ ดังนั้นเขาไม่ให้นะแล้วมีสอบตกด้วยนะเนี่ยข้อสอบตรงนี้มีออกครับถ้าตอบผิดเขาก็ไม่ให้ไงเขาก็มาอบรมใหม่ ครับสวัสดีครับเชิญครับ
ฮัลโหล
ครับผม เชิญเลยครับ
ผมทานยาเห็ดหลินจือ ทีนี้มาอ่านในหนังหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะ ในเห็ดหลินจือมันมี ในตัวมัน มี สารสเตียรอยด์กับสตริกนินหรือเปล่า
เห็ดหลินจือ
ครับ
จะมีอะไรนะ
เปล่าไอ้ ผมทานเห็ดหลินจือนะทีนี้เห็ดหลินจือ เอ่อมันผสมไอ้ โสมด้วย มีผสมโสมกับกระชายนะ
อืม อืม
ทีนี้อยากทราบว่าในโสมน่ะในตัวโสมน่ะมี ไอ้ไอ้สารสเตียรอยด์กับส สตริกนินด้วยหรือเปล่าฮะ
ทำไมอ่ะ
มันมันเป็นสารที่เนี่ยอ่านเจอในในใน ตำราหนังสืออ่ะ
เหรอ
ผมก็เลยสงสัย
ตำราหนังสือดูชื่อคนเขียน
ครับ
ว่ามันเป็นใคร
อ๋อ
โอ้ บางทีคนเขียนจะอะไรก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็ไปไปไหนผมเรียกว่าเพอร์เจอร์
ครับ
เออ แล้วโสมมีสติ๊กนินเกาหลีมันก็เจ๊งอะหรอ
ไม่ครับ ครับ อ๋อไม่มีใช่ไหม
ไม่น่ามีหรอก
แล้วแล้วสเตียรอยด์อะฮะ
สเตียรอยด์ไม่มีเด็กซาเมทาโซนไม่มีสเตียรอยด์อยู่ในสัตว์ไม่อยู่ในพืชหรอก
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ไอ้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 สติ๊กนินนี่เป็นยังไงอะ
สติ๊กนินก็ยาเบื่อหนูไง
อ๋อ
ทำไมหรอ
เปล่าเนี่ย ก็เออไอ้ทานไอ้พีเอ็นเก้าเก้าไอ้เห็ดหลินจือฮะ
ที่ทานทำไมเนี่ย
ฮะ
ทานทำไม
ก็ทานเพื่อบำรุงกำลังมันต้าน
อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกหกสิบแปดนะ
หกสิบแปดทานเดี๋ยวก็ยุ่งหรอก
ครับ
เป็นพ่อคนตอนอายุมากๆนี่ไม่ดีนะ
ครับ
อืม เข้าใจไหม
อ่า
คือผม
เนี่ยมาแล้วผมผมไปผ่าตัดมาเมื่อเร็วๆเนี่ย
ฮะ
ไอ้ที่เนื้อเนื้อ ไอ้หมอเขาบอกเป็น เป็นไอ้มันมันนูนเป็นไขมันเขาบอกเป็นไขมัน เป็นมาสัก ประมาณสามเดือนกว่าเริ่มสี่เดือนเนี่ย ผมผ่าตัดมาเมื่อเมื่อวานเนี่ย
อืม ไขมัน
แล้วเออแล้วหมอก็เอาเนื้อไปตรวจ
อืม
ไม่ทราบมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไขมันที่ไหน
ที่แขนเนี่ยมันนูนขึ้นมา
เออเป็นมีกี่ก้อนน่ะ
มีก้อนเดียว
ไปผ่ามันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่
อ๋อเออ
<laughs> ไปผ่ามันทำไมแล้ววะ
ทำไมขึ้นมาใหม่ฮะ
ก็ <laughs> ก็อายุมากไขมันมันอยู่ใต้ผิวหนัง เออ
อ๋อ
บางคนเขาก็ไปตอนมันเล็กๆเขาก็ไปเอาเลเซอร์เอาออกเอาโก้นะ
ครับ
โอ้เจ็บเปล่าๆผมว่าช่างมันเถอะ มัน
อืม
มันจะมีก็มีไป นะแต่
เออ
ถ้าหมอผ่าตัดไหนๆเขาก็ไปหาดูเป็นเผื่อเดี๋ยวโชคร้ายสุดของโชคร้ายคือเป็นมะเร็งผิวหนังไง
ผ่าแล้วหมอ อ๋อ
ไม่ใช่หรอก
ครับ
<laughs> แล้วไงแล้วป่าแล้วเห็ดเห็ดหลินจือกระชายดำโสมได้กินทำไม
อ๋อ ไม่ดูดูโฆษณานี่ให้ดูจากทีวีเนี่ยมัน
แล้วนี่กินยังกินยังไปซื้อมากินหรือยัง
มันตั้งมัน ซื้อมากินแล้วหลายขวด
ราคาเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
ราคาขวดละเจ็ดร้อย
โอ้เลอ ขวดใหญ่ขวดเล็ก
ครับ ขวดเล็ก มีห้าสิบแคปซูล
อืม โอ้เป็นแคปซูลด้วย
ครับ
เป็นของประเทศไทยทำเองหรือของเกาหลี
ของไทยฮะ
นั่นแน่ เพราะเกาหลีมันไม่มีกระชายดำหรอก <laughs> เออแล้วเป็นไง
ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่กระชายดำมันกระชายเหลือง
อืมแล้วแล้วกินแล้วเป็นไงมั่ง
มันก็ไม่เป็นไรอะ <laughs> ทีนี้มาอ่านหนังสือเจออะไร
เป็น เป็นตังหายไปเลยเจ็ดร้อยอ่ะ
ครับ
เออ แล้วหมดยัง
อ๋อ ยังไม่หมดเลยฮะ
<laughs> กินให้หมดก็แล้วค่อยเลิก
ครับ เขากินของหมอดีนะอะไรเนี่ยไอ้ใบก้านตองอ่ะ
เออนั่นน่ะมีกระชายดำ
อ๋อ
มีก้านตอง มีกระชายดำมีองุ่น
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
มีมะขามป้อม ครบหมดเลยเอออันนี้นะถ้าถ้าพูดเรื่องนี้ผมอธิบายได้แต่ไอ้สูตรเมื่อกี้นี้อธิบายไม่ได้
อ๋อ ผม
เออ
ตกลงนี่ไอ้ไอ้ในโสมโสมในตัวมันไม่มีไอ้สเตียรอยด์กับสตริกนิน ไม่มีใช่ไหม
ถ้ามีก็แปลว่าประเทศไทยช่วยใส่ให้เท่านั้นแหละ
อ๋อ
เนาะ
ในตัวมันจริงๆไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อ เอาละครับไว้ยังโทรมาคุย ขอบคุณมากนะครับคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่พูดว่าไม่มีเดี๋ยวเกิดมีก็ยุ่งเลยนะเพราะว่าอย่างนี้ครับ มันมีอันหนึ่งนะที่มีมีสติ๊กนี่จริงๆนะ เขาเป็นเป็นลูกกระดุมเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยหน้านี้กำลังจะมีละส่วนมากมันไปออกแถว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 ศรีสะเกษพรมแดนไทยไทยเขมรนะ เป็นรูปแบบลูกกระดุมเลยนะ ไอ้เม็ดเนี้ยมีสติกนีน แล้วสติกนีนสมัยก่อนเราก็เฉียดตายกันไง คือหนูเนี่ยกินสติกนีนแล้วตายเพราะมันไปกระตุ้นกระดูก ตุ้นประสาทไขสันหลังอ่ะ ถ้ามันกินสติกนีนเยอะๆมันก็ชักแงงๆๆแล้วก็ตาย แต่สติกนีนถ้าน้อยนิดเดียวนะกินพอๆให้มันเป็นกระสายพอกระตุ้นกระตุ้นนะ มันก็ไปบำรุงกามเนี่ยนี่แพทย์แผนไทยเลยนะบำรุงกาม สติกนีนเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่กินแล้วเพราะว่า ขนาดออกฤทธิ์กับขนาดทำให้ชักตายเนี่ยมันใกล้กันมากแต่ว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามในพรมแดน คำ ศรีสะเกษเนี่ยโอ้โหเนี่ยขายกันยุบยับยุบยับเลย นะครับ ก็ให้รู้ไว้ไอ้เม็ดเม็ดกลมๆเป็นแบบ กระดุมเนี่ย ถ้าจะกินก็ต้องหาหมอที่เก่งนะที่ต้องฆ่ายาสติกนีนได้ มันจะได้ไม่ไม่เป็นอันตรายไงไอ้ตัวนี้มี นะครับ แต่ว่าในโสมไม่มีหรอกถ้าโสมมีสติกนีนก็เหอเกาหลีมันจะอยู่ได้ยังไงเนาะมันขายขนาดนั้นนะนะ แต่เขามีตัว <coughs> บำรุงร่างกายบำรุงประสาทที่ ที่ว่าว่าออกฤทธิ์ดีกว่ากาแฟเยอะมาก แต่เนื่องจากโสมมันแพงเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับ เขาก็เอาโสมน่ะน้อยนิดมาใส่กาแฟให้เรากินไง กาแฟโสมน่ะเห็นไหม กาแฟใส่พอมีกลิ่นเป็นกลิ่นโสม แต่ที่จะทำให้ใจมันปุบปับเต้นปุบปับปุบปับมันเป็นกาแฟ เจ้าโสมเนี่ยมันไม่ไม่ขนาดให้เป็นในนี้หรอก เป็นตัวบำรุงร่างกายโทนิกเนี่ยโสมน่าจะใช้ได้ นะครับแต่ทีนี้เห็ดหลินจือก็เอามาเป็น antioxidant นะเนาะเขาคงอย่างนั้นแหละ กระชายก็คงเอามาบำรุงกามอย่างว่านั่นแหละ แต่ทีนี้ <coughs> เวลาเข้ามารวมๆกันผมไม่รู้นะสรรพคุณเป็นยังไงเพราะว่า ในแผนไทยแพทย์แผนไทยอะนะ ที่มีสูตรโสมผสมผมก็ยังไม่ค่อยเห็น นะครับ แต่ว่าสเตียรอยด์นี่ไม่มีแน่ แต่ว่ามันจะมี สารที่อยู่ในไฟโต เขาเรียกว่า